โอ้โหเกมนี้บอกเลยครับทุกคนเกมนี้ครบทุกรสชาติครับผมในเกมเดียวครับผมสำหรับ โอ้โหเกมตึงเกมตามหรือว่าพลิกกลับมาชนะครบเลยในเกมนี้ผมซึ่งเกมนี้โอ้โห เกมตามจัดถ้าผมเสียป้อมกลางในตั้งแต่8 นาทีแรกครับทุกคนมาดูว่าผมจะมีแนวทางการเล่นและแนวทางแก้เกมยังไงในเกมนี้ผมมาดูว่าจะพลิกชนะได้ไหมไปดูกันเลย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มาดูไป วะ บ้าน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 
สวัสดีทุกคนด้วยผมใครไม่ดูเกมนี้พลาดครับผมสำหรับแนวทางการเล่น Tel' Annas ชนเอลสูมาดูว่าผมจะเล่น Tel' Annas เอลสูยังไงให้ไหวครับผมได้มาดูแนวทางการเล่น Tel' Annas เล่นยังไงให้ โหดให้เก่งนะผมมาดูเลย ซึ่ง Tel' Annas ผมก็เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างเก่งเลยครับผมและที่สำคัญเกมนี้นะผมเป็นเกมตามด้วยนะครับผมมาดูว่าเกมตามเนี่ย และผมจะแก้เกมตามยังไงและที่สำคัญจะเล่น Tel' Annas ให้ตึงประสิทธิภาพ Tel' Annas ได้โหดมากที่สุดไปดูเลยว่าจะเป็นยังไงบอกเลยว่าเกมนี้โอ้โห คือแบบผมเสียบ้านในตั้งแต่8ผมเสียป้อมกลางเนี่ยจนหมดเนี่ยตั้งแต่8 นาทีแรกครับผมมาดูว่าผมจะ พาทีมและแนวทางการเล่นยังไงบ้างและที่สำคัญเกมนี้ครับผม นะเจอเอลสูแบบโอ้โหซูมโคตรแม่นนะผมและที่สำคัญทางเราเนี่ยมีเอมิลี่ระดับประเทศด้วยครับผมไปดูกันเลยครับทางเขาก็เปิดมาแล้วเป็นเอลสูนะผมก็จะเลือกเป็น Tel' Annas เลยอะ Tel' Annas มาทันทีเลยนะผมก็มา แต่ว่าเอลสูชน Tel' Annas ได้ไหมคำตอบก็คือได้นะผมแต่ ก็ไม่ได้จะแบบ
ถ้าเธอจากฉันจะซื้อ
แก้ทางอะไรมากครับผมส่วนตัวที่แก้ทางเอลสูจริงๆก็จะเป็นโจ๊กเกอร์ไวโอเลตหรือว่าจะเป็นสลิมนั่นเองครับผมที่แก้ได้ แก้โจ๊กเกอร์ได้จริงๆนะส่วนเอลก็เอามายืนชนได้ครับผมนะ ถ้าโดนซูมไม่แม่นโดนต่อเยอะๆก็ไม่มีอะไรมากครับผมออกไอเทมอย่างเดอะบีทนะผมแก้ปัญหาได้แน่นอนแม่ก็ดูดเลือดใหญ่นะผมแก้ได้เลย
อันนี้กินไขมันเท่านั้น
นะ ว่าเกมนี้ผมก็ออกเดอะบีทด้วยนะครับผมนะมา เพื่อแก้ทาง
ไขมันตลอดไป
เอาถึงตัวเราจะแก้ทางเอลสูไม่ค่อยได้แต่ไอเทมช่วยได้ผมและที่สำคัญตัวเทวนาได้เป็นตัวที่
อะไรเดือนมิถุนาเป็นเดือนไขมัน เออทำไม
โหเก่งมากผมทั้ง จริง 2-3 ที มีตายได้เลยครับผมนะโอ้โหมา
เธอเดี๋ยวไปประเทศให้
ในเกมนี้มีเอมิลี่เม็ดส้มด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโหตึงๆกันเลยทีเดียว นะฮะ เอาละครับผมแนะนำทีมกันหน่อยผมทีมผมก็จะมีวีล่านะผม เทลผมนะที่เล่นโดยผมนะแล้วก็เพื่อนที่เขามาด้วยกันแล้วผมก็จะมีเรียวมะนะผมซานิสและรวมถึงเอมิลี่เม็ดส้มครับผมส่วนทาง ต่อไปด้วยเอลสูครับทางเขาเป็นเอลสูนะผมไบค์นะผมกบนะ คิวกอดนะผมและอเลสเตอร์นั่นเองนะผมนะอ๋อนี่ครับเป็นอเลสเตอร์
เฮ้ยคุณเอมิลี่ก็คือคุณแม็กก็คืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เลยเหรอ
โอ้โห skin ตึงด้วยนะเอลสูก็ skin ตึงเลยส่วนทางเราก็ตึงไม่แพ้กันครับโดยเฉพาะเอมิลี่เม็ดส้มครับ มาดูกันแล้วผมทุกคน สำหรับเกมนี้สำคัญนะผมกดแชทโลกนะผมเกมนี้ก็จะ เจอประมาณนี้เลยนะผมมาดูกันว่าผมจะเล่นยังไงบ้างผมสำหรับTel' Annas เล่น item ก็ประมาณนี้เลยผมจะออกเป็น ดาบคินะผม 2อันและแน่นอนผมเป็นนี่ครับเป็น
ครับ
item buff นะผมอย่างเดอะบีทนะผม แล้วก็เป็นมุรามุสะเลยตามนี้เลยนะ มาดูกันในเกมเลย อุ้ยเปิดมาก็วัดใส่ก่อนเลยครับเรียวสุมาดักพุ่มนะผมก็ยิงสวนนาทีครับเป็นเราก็ไม่กลัวใครด้วยดิ แล้วยิงสวนไปแล้วโอ้โหดูครับเขาซูมนะ โอ้ผมไม่ได้พูดเล่นนะซูมแม่นจริงนะ
ไป
ตอนนี้ผมก็ไม่ยอมกันนะดูเขาฟิกใส่เลยครับโอ้โหเขาก็ฟิกออกเหมือนกันนะ มานี่ก็เดือดเลยครับ
ยังมีถูกละ
นะ ตัวเขาต้นเกมกว่าแล้วไงครับ
นี่มันบีบนี่อยู่นี่
ผมก็ไม่กลัวใครด้วยไงประเด็นน่ะ แต่ตอนนี้กลัวละกลับก่อน ข้างล่างจัดเฟิร์สบัตไปก่อนนะครับผมสำหรับวีล่าเราอันนี้มากับแชทโลกแล้ว
เขานะ
ถามว่า4คนเขามาด้วยกันหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะมาด้วยกันแหละนะ ส่วนเอมิลี่นี่ก็น่าจะมาคนเดียวเหมือนผมนะผมก็เข้ามาเล่นกับเขาแบบคนเดียวเหมือนกัน
ใบตกบน
เพราะเขาคอกันอยู่3คนนะ
ระวังระวังตก
ก็ไม่มีอะไรมากผมต้นเกมแล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะอุ้ย โอ้แล้วดูครับเอมิลี่โอ้โหนี่มันเม็ดส้มที่แท้ทรูนะ เอมิลี่โซโล่ใส่ชิวเกาะไปครับจังหวะนี้โอ้โหสมกับเม็ดส้มจริงๆนะ
แบบมึงเก็บเลือดกัน
ส่วนเราก็ไม่มีอะไรบ้างผม
อยู่ขวา
ดึงเชิงรอไปก่อนนะ ตัวเรายังไม่ถึงเวลาเก่งนะนี่สำคัญไปเล่นกับเอสูเยอะไม่ค่อยได้นะตัวเขาต้นเกมกว่านะ ตอนนี้ป่าเข้ามาด้วยนะผมก็
กิ๊กกิ๊กกิ๊กจะแตกแล้ว
เดินชิดหลังป้อมเลยนะเดี๋ยวโดนได้ แต่ดูทำแบบแล้วเขาโผล่ด้วยแล้วนะครับผมแล้วก็
ยีนถอยยีนถอย พวกนั้น
เคลียร์เลยปกติครับ เขายิงมาแล้วก็ยิงสวนแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรมากฮะ อันนี้ก็เล่น safe ไปผมถ้าเขาหายแบบเราก็เล่น safe ไปนะ เทลเนี่ยผมว่าของประมาณสัก2-3
นี่พวก
ไปเลยไปเลยไปเลย
ชิ้นนี่เริ่มเก่งแล้วแต่ถ้าของเยอะกว่านั้นนี่ยิ่งเก่งกว่าเดิมเลย
ไปข้างไปข้าง
แต่ที่จะเริ่มเก่งจริงผมว่าประมาณของประมาณสัก
มาแล้วมาแล้วมา
ได้คิแล้วก็สลิสติงเนี่ยเริ่มละเริ่มมาละเริ่มแรงละ แต่ตอนนี้อันติตันไปแล้ว skill หนึ่งยิงครับเรียบร้อยครับเก็บกบไปจังหวะนี้
ไว้อันติดแล้ว สวย ถูก
พยายามจะทำจังหวะให้เพื่อนนะเขาทำได้ดีจริงนะหรือว่าเขามาดึงความสนใจเอามังกรไม่รู้แล้วเขาได้ไปละ คือจังหวะนี้ผมลึกเองเลยนะครับผมโอ้โห คือผมไม่ได้ดู map ด้วยนะจากจังหวะเนี้ยตอนนี้ที่ก็มาเคลียร์คลิปก่อนแล้วเอาตังค์โอ้โหแล้วโดนซูมไปครับโอ้โหเจ็บจัด คือจังหวะเมื่อกี้เนี่ยที่ผมตายเนี่ยคือผมไม่เห็นนะว่าอเลสเตอร์อยู่ตรงนั้นนะผมคิดว่าเขาจะกลับเลนนะแต่ที่ไหนได้เขาไม่ได้กลับนะผมก็เดินขึ้นมาบนนะ แล้วนี้ผมก็คิดว่าเขาจะดักนะก็เลยยิงเช็คพุ่มไปก่อนว่ากบยังไม่โผล่ในแมปนะ ผมจะเดินลึกไม่ได้ครับผมถ้า
โอเค
กบกับอเลเตอร์ยังไม่โผล่เนี่ยเราอย่าไปเดินลึกนะ เพราะตัวเราก็
มาถึงไป
ต้องเน้นเคลียร์รอกลางเกม late game แล้วถึงจะเก่งนะเดี๋ยวก็เคลียร์ไปเรื่อยๆนะ รอเพื่อนมา gank เราก็เล่นตามเพื่อนนะไม่มีอะไรมาก นี่ก็หาฟาร์มคลิปเล็กคลิปน้อยของ ป่าเลยก็ได้ครับผมฟาร์มแค่คลิปตัวเดียวพอนะ
ไปลงล่างแล้ว
เคลียร์มาแล้วก็กลับเลยครับ นี่ผมก็กดลงกลุ่มนะเพราะผมเห็นอะไรเขาโผล่ล่างก็จริงนะแต่ผมเห็นกบหายนะ ผมเห็นกบหายแต่ผมก็คิดว่าเขาจะไม่มาดักตรงนี้นะสุดท้ายเดินดักแล้วก็เรียบร้อยครับ
นี่ โอ้
คือไอ้รู้อะรู้แล้วจังหวะเนี้ยแต่ผมก็นั่นแหละครับมา
มันมีหวาดมันขึ้น
ตัดมาทีไอ้รู้ก็รู้แหละครับผมแต่ผมคิดว่ามันจะไม่ถึงไงแต่กลายเป็นมันถึงนะผมแล้วโดนเลย แต่จังหวะนี้เพื่อนมันก็เก็บ กบไปให้ได้ครับผมแต่อีล่าก็โดนเก็บเหมือนกันนะผมแล้วก็
จะพลิกมาเลยเหรอ
เดี๋ยวมาเข้ามาต่อเลยสู่กดแข็งนะ
อู้ฉัน
ตอนนี้ผมก็พลิกใส่เลยครับผมยิงคืนนะเก็บ เอลสูไปได้ครับผม แล้วตันใส่อเลเตอร์อีกทีนึงครับแล้วยิงไป ครับผมครับติดคีนี่ 800 800 1,000เลยอะ
สีม่วง
คีออกมาแล้วผมต่อไป ยิงป้อมไปหน่อยครับ
ไปขึ้นบนแล้วนะคุณเทวา
ตอดเล็กตอดน้อยครับฮัลโหลอเลเตอร์เดินอย่างนี้ครับผมเดินมาจับแล้ว
ตับเลือด
นี่ผมเดิน <laughs> รีบเดินออกกันนะผมดูเพื่อนเขามาแน่ก็มาจริงนะ
รอ
อุ้ยแต่ยังดีครับยังรอดมาได้ เกือบไปแล้วนะ หัวเลเตอร์มาดักตรงนี้นะ
รอดักเอซุ
ก็เคลียร์ไปครับผมเคลียร์คลิปเข้านะผมยังไงก็ต้องเล่นอยู่แล้วจังหวะนี้เพราะกบโผล่กลางนะแล้วเอลสูยังไม่มาด้วย แล้วก็เราอยู่3ตัวผมเล่นใส่แล้วก็ skill 2เก็บเอลสูไป เอ้ยเก็บเอลสูอะไรครับผมเก็บอเลสเตอร์ไปนะครับ โอ้โห skill ลัดแบบสวยๆเฮ้ยไม่ใช่ดิ skill ปิด damage ให้เพื่อนดิผมกลัว damage เพื่อนไม่พอนะผมก็เลยปิด damage ให้เพื่อนนะ เดี๋ยวมาเข้าไปเล่นนะผมก็โดนยิงมาเจ็บที่เป่งฮะ แอบในพุ่มไปก่อนครับ จังหวะนี้
ว้าไป
รอเคลียร์ wave นะผม skill slow ไปใส่ในวันนี้ ผมก็พยายามจะตามนะแต่มันไม่ถึงจริงนะมันสุดระยะละผมก็ไม่คิดว่าซานิจะเล่นสุดไงผมคิดว่าซานิจะแบบ เล่นไปเคาะ ulti ใส่แล้วเอาสู่โดดออกก็คิดว่าจะวิ่งกลับไม่ตามต่อเนี่ยแต่เขายังตามต่อนะ ที่ทันผมไปก็ skill ก็ไม่ถึงด้วยนะ ตรงนี้ต้องรีบออกเลยนะครับผมจังหวะนี้เขามาสองนะจังหวะนี้แล้วกบยังไม่โผล่ด้วยนะผมเราต้องปล่อยอยู่แล้วนะ กบโผล่ได้ก็จริงนะผมแต่เขาสองนะเราก็ต้องปล่อยอยู่ดีนะ ตรงนี้ฝืนกันแล้วก็กันไม่ได้ผมเพราะเราก็จะนะผมเราก็จะตายด้วยก็เสียป้อมด้วยนะ เพราะนั้นเลือกเสียป้อมดีกว่านะมันก็เคลียร์ wave ฟาร์มไปปกติครับ ตัวต้องฟาร์มเพราะผมเราเป็นตัวที่ต้องใช้ของในระดับหนึ่งนะผม
เอซุอยู่กลาง ขึ้นซ้าย
จังหวะนี้ซานิสเล่นใส่ไปจังหวะนี้ผมไม่ได้แล้วใส่สุดกำลังหมด skill ตอนนี้ผมเห็นกบแล้วนะ
ถอยนะมันขึ้นไปหมดแล้วพี่ทีน
กบนี่เดินลายนี้เดินมาหาเรานะผมต้องรีบไล่รีบกลับเลยนะแต่จังหวะนี้โดนปิดไว้ไม่ทันนะครับ
แมปด้วยตรงนี้มีแมปด้วย
ทางด้านของซานิสโดนเก็บไป ทีนี้ผมยังมอง map ทันนะ ไอ้มอง map นี่สำคัญมากนะทุกคนนะทีนี้จะยิงม้าต่อไปก็จะเป็นเดอะบีทเลยนะ เจอตัวต่อเยอะๆเนี่ยดูดเลือดเนี่ยสำคัญเลยนะผมก็ไม่ใช่เจอตัวดูดเลือดเล็ก เจอตัวดูดเลือดเยอะๆเนี่ยผม หรือว่าเจอตัวแบบต่อเยอะๆเนี่ยผมแนะนำนะผมให้ออกดูดเลือดนะก็มันจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะผมช่วยได้ดีเลยนะผม
โอ้ยโดนจับ
สำหรับดาบดูดเลือดนะหรือว่าไอเทมดูดเลือดที่เอามาช่วยเวลาเราโดนต่อนะผมก็ดูดเลือดกลับคืนมาอะไรประมาณนี้ ก็แนะนำให้ออกนะ แต่ถ้าแบบ แต่จริงๆก็ออกได้บางเกมนะผมมันก็ออกไม่ได้ทุกเกมนะ จังหวะนี้ก็ยิงไปครับผมแล้วก็ flicker มาโอ้โหเก็บครบแล้วหนึ่งตัวเลยนั่นแหละครับโดนโถมเข้ามาไม่ไหวครับ
แต่
โอ้โหแล้วแบบทีมเราตายกันหมดเลยครับผมเหลือเอมิลี่ตัวเดียว แล้วดูครับโอ้โหเสีย barrack กลางเสีย barrack กลางด้านในตั้งแต่9นาทีครับผมเสีย barrack กลางจนหมดตั้งแต่8นาทีครับโอ้โห
โอ้ย
8-9 นาทีเองอะ ตัดมาอีกทีก็โอ้โหจังหวะนี้เพื่อนเรา
จัด ให้น้องขาด
ดักสวยครับไปเก็บ ทางด้านของอเลสเตอร์ไปได้แต่มันจะโดนคืนเหมือนกันนะครับผมโอ้โหโดยไปด้านของแครี่ครับ
ถอยนะพี่
อย่างเอสูกับไบนะครับตรงนี้ต้อง warp กลับเลยนะ โอ้เอมิลี่โดนเก็บไปอีก1 kill ครับ เกมอยู่ในสถานการณ์ค่อนข้าง ตามพอสมควรเลยครับผมตามเลยครับตั้งแต่ช็อตเราพลาดตรงกลางละแต่วันนี้ผมตันสวยนะอันติ แล้วก็ flicker เก็บไปแต่วันนี้โอ้โหเขาก็มาสวยเหมือนกันนะโดนเก็บคืนไปเหมือนกัน2คนนะ โอ้โหเกมตามมากผมเข้าทุกที่ทุกทางเลยนะตรงนี้ผมก็พยายามจะเคลียร์นะแต่ ก็เคลียร์ได้นะผมแต่ เวฟต่อมานะเคลียร์ไม่ได้ละนะ ต้องปล่อยละ นี้เดบีดก็มาแล้วผมกับไอเทม ถ้าเจอตัวต่อได้เยอะเนี่ยก็ออกแบบดูดเลือดเล็กหรือว่าจะเป็นดูดเลือดใหญ่หรือว่าจะออก ยังไงก็ได้ครับผมได้หมดนะที่เป็นไอเทมดูดเลือดทารอนเดอะบีดหรือว่าจะเป็นไอเทมดูดเลือดเล็ก หรือว่าจะเป็นไอเทมดูดเลือดใหญ่ครับผมก็แล้วแต่ใครอยากจะออกเลยนะถ้าเจอตัวต่อได้เยอะผมก็ ว่าออกมาก็ค่อนข้างคุ้มค่อนข้างดีเลยนะผมเพราะมันจะช่วยได้เวลาเราโดนต่อนะแล้วจังหวะนี้สวยแล้วผมจังหวะได้คีนะ
มันดูแมตเตอร์จับ
ก็ flicker ไปเก็บเอสูนะครับจังหวะนี้โอ้โห
ว้า บ้าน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 
สวยงามเลยเพื่อนก็ไล่เก็บอเลสเตอร์ไปส่วนตรงกลางครับผมวีน่าก็ นี่ครับผมโซโล่คิวกอดไปโอ้โหแล้วเก็บได้ทั้งทีมนะจังหวะนี้โอ้โหได้คืนมา fight หนึ่งครับผมได้ยื้อต่ออีกเลยนะ ได้จังหวะเราได้ฟาร์มเลยครับ ถามว่าเกมนี้ผมก็ เงินผมเยอะนะผมและจำนวนเงินที่ผมเกมเราค่อนข้างตามนะผมทำให้ผมก็เลือกที่จะไม่ออกมูลา
บอกเลยใช่ไหมอย่าค่ะ
ไอ้มูลาสีฟ้าๆนะผมมาออกเป็นมูลา มูลามุสะนะผม
ไม่มาบนเลย
ไม่ได้ออกอันนี้ผมก็ลืมชื่อนะไอ้มูลาน้ำเงินเนี่ยที่มันแพงกว่ามูลามุสะผมก็ออกเป็นมูลาแดงแทนนะผมเพราะว่ามันราคาถูกกว่ากันนะเพราะเราเงินน้อยผมเราก็นะผมต้องออกไอเทมที่ นะผมนะเราก็ต้องออกไอเทมที่
ว้าย
ไม่แพงมากด้วยผมเพื่อที่เราจะได้ของไวๆนะผมนะ
กบมาอีก
ผมก็ปรับตามสถานการณ์นะจังหวะนี้ก็ยิงเก็บกบไปครับผมโอ้โหแรงจัดนะผมเริ่มมูลามาแล้วครับผม มอร์นิ่งสตาร์นะผม นั่นแหละมูลาน้ำเงินนะผมมันแพงกว่ามูลาแดงนะผมก็เลยออกมูลาแดงดีกว่านะผมเพราะว่าเกมเราตามด้วยจังหวะนี้ผมก็ยิงเก็บไปได้
ฉันแรกอะ
เก็บไปเก็บคิวกอดไปได้สวยงามผมคลิกไพ่เลยนะ
เพียมายิงรัดเลย
สกอร์นี้อยู่ที่ 5-7 ตาย4ผมแอสซิส5แล้วผมสกอร์ผมค่อนข้างสวยเลยนะแล้วก็มาเก็บดาร์คไซเยอร์ครับผม มาเกมกลับมาเท่ากันแล้วผมในที่เราชนะคืนมา2ไฟแล้วผม นะ สวยงามเลย จังหวะนี้ จะยิงไม่ถึงนะ จังหวะนี้ก็เก็บป้อมกลางไปครับผมจังหวะนี้ ก็ ถอยก่อนครับผมมาเลาะป้อมให้เขาจนหมดนะ เลาะป้อม สองของเขาครับผมนะตอนนี้เลาะป้อมสองของเขาป้อมสโลเขาเนี่ยจน ได้2ทางนะครับผมป้อมสโลเขานะเหลืออีกทางนึงนั่นก็คือ
อย่างเยอะอะ
ทางด้านบนนะผมที่เรายังไม่ได้นะ ตอนนี้เพื่อนดักเล่นนะผมก็ตันตามแต่เก็บไม่ได้แต่ตอนนี้
เอาเลย
ผมแรงนะนั่นแหละผมยิงกบยิงคิวกอดนี่ร่วงเลยนะตอนนี้ก็ยิงเอลสูร่วงแล้วก็ฟิกเกอร์ผมยิงอเลสเตอร์ร่วงโอ้โห
อืม
ปิงจะจัดนะครับ คือเล่น carry หรือว่าเล่น Tel' Annas เนี่ยก็นั่นนะครับผมเป็นตัวที่ ต้นเกมกลางเกมก็ไม่ได้แย่ผมแต่จะโหดจริงก็คือช่วงกลางเกมและ late game ผมซึ่งจะโหดมากๆผมก็เนี่ยดูเอาผมยิงหายหมดเลยครับผมแล้วจบบ้านเลยครับ ก็นะผมก็เล่นตามเพื่อนนะครับผมหรือว่ายืนตำแหน่ง ให้ดีครับผมแล้วก็ยืนยิงครับผมแบบนี้ครับก็นี่ครับผมก็ แนวทางการเล่นเทลก็ประมาณนี้เลยครับผมการชนเอลสูเป็นไงบ้างครับทุกคนก็ โอ้โหชนะไปครับผมเกมนี้โอ้โหก็ครบทุกรสชาติเลยครับผมเกมนี้ทั้งในเกมตามนะผม เกมตึงนะผมแล้วก็พลิกกลับมาชนะผมโอ้โหครบทุกรสชาติเลยครับผมทั้งเกมกลางทั้งเกมตึง โอ้โหครบทุกรสชาติครับในเกมนี้โอ้โห ก็ฝากทุกคนด้วยครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยครับผมนะสำหรับ Tel' Annas ในตำแหน่ง carry ครับผมช่วง Tel' Annas ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดีค่อนข้างเก่งเลยครับผมทั้งต้นเกมกลางเกมเนี่ยแต่จะเก่งจริงๆนั่นก็คือ late game กลางเกม late game เนี่ยคือแบบโอ้โหเริ่มเก่งนะฮะสำหรับ Tel' Annas แต่ข้อเสียก็คือนั่นแหละผม Tel' Annas เป็นฮีโร่ขาตายครับผมเพราะฉะนั้น มันก็ต้องพึ่งเพื่อน นิดนึงครับไม่ใช่นิดนึงครับก็พึ่งเพื่อนเยอะเลยนะครับผมนะถ้าไม่พึ่งเพื่อนจริงๆเราก็ต้องยืนตำแหน่งให้ดีครับผมนะเหมือนผมตาเนี้ยล้อเล่นล้อเล่นนะ ก็ประมาณนี้ผมเจอกันคลิปหน้าครับผม